วันนี้ใครๆเขาบ่นหาแต่แก โดยเฉพาะเจวิกกี้
คราวหน้าก็บอกแล้วกัน ถ้าฉันว่างเนี่ย ฉันจะไป
ตกลงรู้ไหมคะเนี่ยว่ายายกล้าไปไหน ไปกับผู้กองไผ่หรือเปล่า
ฉันคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแก แต่เราเชื่อใจสารเลวพวกนั้นไม่ได้นะ
น้องน้อยก็ฆ่าลุงไม่ได้เหมือนกัน
มันคงตัดสินใจได้แล้วว่ามันจะเลือกอะไร
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาจาก ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบ